สวัสดีนะคะท่านผู้ชมวันนี้เด็กจิ๋วจะมารีวิว Pop It ของเด็กจิ๋วนะคะ นี่ค่ะคือ Pop It ของเด็กจิ๋วนะคะ ก็มีหลายลายมากเลยเริ่มจากอันแรกเป็นลายหัวใจสีม่วงนะคะ อันต่อไปก็เป็นสีม่วงเหมือนกันแต่เป็นลายยูนิคอร์นนะคะนี่ค่ะลายต่อไปเป็นลายเปลือกหอยสีฟ้านะคะ ต่อไปเป็นลายแครอทนะคะนี่แครอทอันเล็กน่ารักมากค่ะเด็กจิ๋วชอบ และอันนี้เป็นลายวงกลมค่ะ เป็นสีแบบเหมือนสีมัดย้อมหรืออะไรก็ไม่รู้นะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นลาย Among Us นะคะ รูปปลาโลมาสายรุ้งแล้วก็มีรูปสี่เหลี่ยมสายรุ้งด้วยนะคะ อันที่เด็กจิ๋วชอบมากที่สุดคือนี่ค่ะแครอทค่ะ เพราะว่าเด็กจิ๋วว่ามันน่ารักดีนะคะทีนี้ขอบอกว่ากดสนุกมากและถูกมากค่ะ แค่อันละ40-50 บาทเองค่ะ นี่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 อะไรคะ
<coughs>
Pop It เหมือนกันเลย
นี่ ไม่เหมือนค่ะเพราะว่าอันเนี้ย
ไม่เหมือน
Pop It นี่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 ดูยี่ห้อก่อน
มีซองด้วย
Chuckle and Roar เป็นยี่ห้อแบบ original เลยค่ะเป็นของแท้แน่นอนนี่ import จากอเมริกาเลยนะคะ
ราคาเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่คะน่าจะต้องแพงแน่นอน
ราคา
อันนี้คุ้มกว่าค่ะ
<laughs> ราคาเนี่ยอันหนึ่งใช่ไหมคะก็ประมาณ600 บาท
ไม่นะคะ อันนี้30 40 4 50 บาทเองค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
นี่
600เนี่ยเฉพาะค่าตัวเขาแล้วแม่ต้องเสียค่าส่งมาจากอเมริกาอีก600รวมทั้งหมดเป็น 1,200
1,200เห็นไหมคะ
ส่งแพงมาก
อันนี้มันคล้ายๆกับอันนี้เลยค่ะ แต่อันนี้ 40 บาท
มันจะขายยังไง จะมารีวิวของที่เขาบอกว่าเป็นของแท้ original นะว่าจะเป็นยังไงก็คืออย่างแรกเลยมาเป็นกล่องสวยงามของคุณมาเป็นอะไรคะ
อันนี้ใส่ถุงก๊อบแก๊ปมา
ใส่ถุงพลาสติกแบบว่าเปื่อยๆมา
และแคมูลเอากล่องนี้ไปทำอะไรคะ
เอาไปใส่
เอาเล่นแล้วแคมูลจะเอาไปใส่ทำไมล่ะคะ
ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วแคมูลทิ้งกล่องแล้วมันมีประโยชน์อะไรคะ
ก็ไม่มีประโยชน์นั่นแหละอ่ะโอเคมีวิธีเล่นอ่ะ ของคุณตอนซื้อมาคุณก็เอ๊ะมันเล่นยังไงเล่นอะไรต้องไปหาในเน็ต
ไม่ได้รู้เลยว่ามันเล่นยังไงเพราะอะไรรู้ไหมคะ
นี่
Pop It มันก็รู้อยู่แล้วว่ามันต้องกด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 ให้เอามากินเหรอคะ
no นี่เขาจะเลยเขียนวิธีที่ถูกต้อง Pop it letter and number ขนาดไซส์ดูขนาดไซส์ดูนี่ใหญ่กว่านะใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าแล้วมันได้อะไรคะ
นี่จับเนื้อพลาสติกดูจับดูจับดูแข็งกว่าหนากว่าดูแบบเนื้อดีกว่ามาก
ขอประทานโทษนะคะ แข็งกว่าหนากว่าและได้อะไรคะนี่แบบนี้ดีกว่าอีกค่ะเนี่ยหนักโอ๊ยหนักโอ๊ยยกไม่ไหวโอ๊ยแต่อันเนี้ยเบาหวิวเลยค่ะเห็นไหมคะอันนี้งอได้พกไปไหนมาไหนได้เอาใส่กระเป๋าได้แต่อันนี้งอได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เห็นไหมคะ
แข็งมากเลยอ่ะ
ไม่ดีเลยค่ะเห็นไหมคะอันนี้ดีกว่าค่ะ
เดี๋ยว มีคนบอกว่าของแท้มันจะกดดีกว่าเดี๋ยวลองดูนะคะไหนๆของปลอม
นะคะ เปรียบเทียบกับอันนี้ เห็นไหมคะ
โอ้ยมันบางเนี่ยกดทีนิ้วจิ้มไปที่โต๊ะเลยอ่ะเนี่ยมันบางกดทีนิ้วทะลุไปที่โต๊ะอันนี้มันจะนุ่มๆแบบนิ้วเราจะยังอยู่ในยางนุ
ไม่ แต่ว่าอันนี้มันกดยากมันกดยากมันไม่ได้ดีค่ะคือที่ดีมันต้องมีเสียงนี่มันไม่มีเสียงเลยค่ะ
่มๆ นี่เห็นไหมกดดีๆมาอีกด้านหนึ่งพอมาอีกด้านหนึ่งเดี๋ยว
ไม่มันไม่ได้มีเสียงเลยค่ะ
เห็นไหมนี่ข้างนี้มีเสียงข้างหนึ่งจะไม่มีเสียงข้างหนึ่งมีเสียงก็คือ
แต่อันนี้มีเสียงทั้งสองข้างเมื่อกี้ก็มีเสียงใช่ไหมคะด้านนี้ก็มีค่ะ ด้านนี้ก็มีค่ะ
มันเสียนะสี defect
ฮะ ไม่จริงค่ะ
ยี่ห้อนี้เลยนะมันไม่ได้มีแบบนี้แบบเดียวมันจะมีแบบวงกลมด้วยแล้วก็มีสีม่วงสีเหลืองอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะซึ่งถ้าเกิดไปซื้อในเว็บของพวก Target อ่ะ Target จะเป็นเหมือนโลตัสบ้านเราใช่ไหม
ค่ะ
เป็นเหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรอย่างเงี้ยมันจะถูกกว่านี้อีกป้ามันจะอันละประมาณ400 บาทเองใช่แต่เขาไม่ส่งมาไทยหรือส่งก็แพงมากอะไรเงี้ยบางร้านส่งแพงมาก
เฮ้ย อ้าว แบบ
เหม็นน่ะ
อันนี้ไม่มีกลิ่น
จริงเหรอ จิ้มเข้าไปในจมูกมันจะไม่มีมันจะมีได้ยังไงก็ทุกอันนะพิมพ์เอาไปเล่นในห้องน้ำอาบน้ำฟอกสบู่ให้เขาหอมทุกอันเลยอันนี้ยังไม่ได้ผ่านการอาบน้ำไง มันมีกลิ่นแบบกลิ่นยางอ่ะ
กินยาไม่แต่ตอนนี้ตอนมามันก็เป็นกลิ่นจืดๆไม่มี
กลิ่นจืดๆแบบว่าอะไรกลิ่นจืดๆแบบว่าอะไรคะ
กลิ่นแบบไม่มีกลิ่น
ตอนแรกมันไม่มีกลิ่นแต่อันเนี้ยมีกลิ่นแรงมากเลยอ่ะ
เห็นไหมคะ
อ่ะเอางี้เราหยุดบัฟกันชั่วครู่เมื่อกี้มันเป็นอันเนี้ยของจริงแบบจริงใจจริงใจแบบว่าไร้อคตินะ
อือฮะ ไร้อคติ
แล้วก็ลองจิ้มดูว่าของจริงกับของ original ละกันกับของเทียมของ
ของ ที่หนูชอบ
ของแพงกับของถูกกันนะ
เทียบ ของแพงกับของถูกอ่ะอันไหนมันจิ้มดีกว่ากันอ่ะ
สำหรับเด็กจิ๋วเด็กจิ๋วไม่ชอบอันนี้ค่ะเพราะว่าอันนี้ค่ะเหมือนมันมีความรู้สึกเหมือนแบบมันนุ่มนุ่มเกินไปกดยากแต่ว่าอีกอย่างด้านนี้มันไม่ค่อยมีเสียงเลยค่ะแต่กับการเนี้ยนี้เด็กจิ๋วชอบมากกว่าค่ะคือเด็กจิ๋วชอบให้มันกดแล้วมันกดง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะแต่อย่างด้านนี้อย่างเงี้ยของอันเนี้ยค่ะก็โอเคมันก็แบบพอมีเสียงแต่มันก็คือกดยากเท่าแบบด้านยากของอันนี้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
เหรอ
เด็กจิ๋วอีกอย่างนะคะ
กดยากเหรอ
คือมันเป็นช่องแบบเนี้ยแล้วมันทำไมมันต้องทำให้หนาเด็กจิ๋วไม่ชอบแล้วมันแข็งแต่อันเนี้ยมันนิ่มๆมืออย่างเงี้ยค่ะเด็กจิ๋วก็เลยชอบมากกว่าแต่ว่าเอาความเป็นจริงอะค่ะหนูเห็นคนอื่นที่เขารีวิวเหมือนมันแบบกดง่ายแบบรุบลงไปเลยแต่ว่าเนี่ยพอมาจริงแล้วมันไม่เห็นเป็นอย่างนั้นเลยอะค่ะ
อ้าวหาว่าแม่ซื้ออันของจริงที่ไม่จริงมาเหรออ่ะถ้ามีคนเอามาให้อ่ะหนูเลือกได้หนึ่งอันหนูจะเอาอันไหน
เอาอันนี้ค่ะ
จริงเหรอ
เอาอันนี้ค่ะ
เอาอันนี้สิเอาอันนี้
ถ้าเกิดได้ลองกดแล้วหนูก็เอาอันนี้ค่ะ
เอาอันนี้แล้วก็ไปขายแล้วก็มาซื้ออันนี้ได้10 อัน
เออจริงด้วย
<laughs>
เคมูลฉลาดมากค่ะ <laughs> ได้เงินมา
จริงเหรออันนี้มันกดไม่ดีเหรอพิมพ์
ไม่เคมูลลองกดเทียบกันสิคะ
เดี๋ยวจริงๆแล้วนะคะจุดใช่จริงๆอันนี้มันดึงนะเอาในแง่ความ เพลินนะความเพลินในการกดอ่ะไอ้พวกนี้มันเพลินกว่าป๊าแต่ว่าเอาในแง่ความคงทนนะแม่คิดว่าอันนี้เพราะว่าอันนี้มันคงทนแล้วก็จะบอกว่า
แต่ว่าถ้าเกิดว่า
original ที่เขาทำมาเขาไม่ได้ทำมาให้เรามานั่งกดเล่นเขาทำมาให้เราเล่นเกมกับเด็กๆสมมติว่าเล่นกับนัชชานัชชา หาตัวสิ
เจอแล้วค่ะ
เอ๊เก่งมากอย่างเงี้ยเขาไว้เล่นกับเด็ก
แต่ว่าด้านง่ายของอันนี้มันง่ายมากเลยนะคะจะสามารถรูดได้อย่างนี้เลยค่ะ
อันนี้รูดไม่ได้นะคะเพราะว่าอันเนี้ยมันจะม
มันเป็นตารางอย่างนี้เลย
ีตารางระหว่างอันอ่ะมันจะรูดไม่ได้มันจะติดเห็นไหมเนี่ยมันจะติด
จุยจุยอีกอย่างนะเด็กจิ๋วว่าอันนี้ค่ะลายแบบนี้ค่ะคือมันมีลายหลากหลายสีหลากหลายกว่าอันนี้นะคะ
มันไม่ได้ ใช่จะบอกว่าอันนี้นะลายเยอะมากมีผลไม้ทุกประเภทมีเป็นไอติมมีเป็นอะไรเต็มเลยแล้วจะบอกว่า
ใช่ค่ะเนี่ยปลาโลมา
ตอนนี้ใน amazon.com ที่แม่ซื้ออันนี้นะแม่เข้าไปดูนะ จะมีแบบเนี้ยเยอะแยะเลยแบบเป็นตัวต่างๆแต่จะไม่มีตัวลิขสิทธิ์แบบนี้นะตัวลิขสิทธิ์แบบนี้ขายที่อเมริกาไม่ได้ไงผิดใช่ป่ะแต่ว่าจะเป็นแบบพวกปลาเป็นไอติมเป็นอะไรสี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 ก็เริ่มมีขายแล้วอ่ะราคาก็ประมาณ 200-300 บาทอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นยี่ห้อ Chuckle and Roll ก็จะแพงขึ้นมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าเป็นเด็กจิ๋วเด็กจิ๋วเลือกเด็กจิ๋วไม่เลือกเสื้อนี้นะคะมันทั้งแพงกว่าแล้วเด็กจิ๋วก็ไม่ถูกใจด้วย
ไม่สวยด้วย จะบอกว่าเขาจะมีแต่แบบเนี้ย original เป็นตัวหนังสือแล้วก็ตัวเลขแล้วก็เป็นสีฟ้าอย่างเดียวเลยนะสี่เหลี่ยมแล้วก็อีกเลือกแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งคือวงกลมวงกลมก็จะมีเป็นสีแบบสีเนี่ยเขาเรียกอะไรสีมัดย้อมสีเหลืองสีม่วงซึ่งแม่ไม่สามารถซื้อตัวอย่างมาให้รีวิวให้น้องๆดูได้หมดเพราะว่ามันแพง
ใช่ค่ะเพราะมันแพงมาก
ตัวมันไม่เท่าไหร่แต่ค่าส่งเนี่ย
เท่าตัวเลยค่ะ
ใช่อ่ะนี่เดี๋ยวจะบอกให้นะคะเมื่อกี้ที่แม่บอกว่ามีเกมอะไรบ้างใช่ไหมก็คือเกมที่บอกว่าหาตัวแข่งกันหาตัวหนังสือแข่งกันสะกดตัวใช่ไหมแล้วก็บวกเลขใช่ไหมแล้วก็จะมีอีกแข่งกันสมมุติแม่บอกว่าเอาเลือกหมวดก่อนหมวดผลไม้
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
A Apple อ่ะหนูก็เลือกผลไม้แล้วก็สมมุติหนูเอาตัวอะไร
เออ เว็บ
ตัว G อย่างเงี้ยใครกดป๊อปหมดหน้าไอ้นี่ก่อนก็ชนะไปอย่างเงี้ย
นี่ เอางี้ค่ะมึงงั้นเรามาแข่งกันไหมคะ
แข่งกัน
แข่งกันแต่ว่าเด็กจิ๋วใช้อันนี้ค่ะ
อ้าว
แล้วเด็กจิ๋ว
มันไม่เท่ากันนะคะ
ต่อให้เด็กจิ๋วใช้สองอันเลยค่ะ
จริงเหรอคะเอา
ใช่ค่ะ
หนึ่งสองสาม
มันกดไม่ค่อยได้อะมันเด้งออกมา เดี๋ยวนะ
แตงโมได้กี่ลูก
ได้ประมาณครึ่งกว่ามาถึงตรงเนี้ยมันกดโอ้โหมันเจ็บเนี่ยมันกดยากพอมันจะแข็งหน่อยพอกดลงไปแล้วบางทีมัน
ใช่ค่ะ
เนี่ยรีบแล้วมันจะขึ้นมาเราต้องย้ำมันอะไรอย่างเงี้ยมันกดยากและอันนี้
ใช่ค่ะ แต่อันนี้ถ้าด้านง่ายของมันคือมันรูดวืดอย่างนี้ได้เลยไงคะ
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ
นี่ค่ะข้อ้ดีนี่ขนาดเด็กอยู่เล่นสองอันนะเนี่ย
ย
นี่
อ่ะงั้นอันนี้ไม่เอาใช่ไหมแม่เอาไปขายต่อนะ
แคมูยังแพ้เลย เอาค่ะเอาก็ เด็กจิ๋วก็เล่นไงคะแต่ว่าวิเนี่ยปกติใช่ไหมคะเด็กจิ๋วจะสามารถถือมาปุ๊บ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 ได้แต่วันนี้ค่ะมันแบบก่อนจะมันจะเอื้อมมาถึงตรงนี้
นี่
มีข้อดีไหมคะข้อดี
สรุปอันเนี้ยของแท้แน่นอนเนี่ยมันมีข้อดีไหม
เด็กจิ๋วว่าไม่มีของดีเลยอะค่ะเด็กจิ๋วไม่ชอบเด็กจิ๋วไม่ส่วนตัวเด็กจิ๋วไม่ชอบค่ะแต่ว่าคนอื่นอาจจะชอบ
ไม่มีข้อดีเลย
ถ้ามัน50 บาทเท่ากันซื้อไหนคะ
50 บาทเท่ากันก็เรื่องนี้ค่ะ
โหขนาดนั้นเลยเหรอ โหดูถูกของแคมูล
ไม่ใช่เอาอันนี้คือจากใจจริงจากใจจริง
1,200 ของแม่ นี่ 1,200ของแม่เลยนะ โอ
เด็กจิ๋วว่าเด็กจิ๋วไม่ชอบอะค่ะมันกดยากเด็กจิ๋วชอบคือเด็กจิ๋วเน้นกดง่าย
้ เอางี้
ไม่สนว่าจะเป็นของแท้ของ
อีกสักปีหนึ่งมาดูกันไอ้พวกเนี้ยมันอาจจะละลายหรือเปื่อยแย่ละอันนี้อาจจะยังอยู่ดีอันหรือเปล่ามันอาจจะทนกว่า
ละลาย อะคือคุณภาพอันเนี้ยมันก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วแต่ว่าด้วยความกดสนุกอะค่ะอันนี้มันกดไม่สนุกเลยค่ะอันนี้กดสนุกกว่าเยอะ
คุณภาพ เนื้อพลาสติกอะ และแม่เชื่อว่าเนื้อพลาสติกเนี่ยน่าจะปลอดภัยสำหรับเด็กเพราะว่าเท่าที่ดูแล้วจับดูเนี่ยสัมผัสมันดูมันดีมาก
แบบเป็นฟู้ดเกรดเนี้ยเหรอคะ
ไม่ได้ให้กินเข้าไปนะแต่หมายถึงสี
หมายถึงแบบเอาไปใส่น้ำกินได้
ไม่ใช่แบบสมมุติเด็กเผลอไปเลียอะไรเงี้ยอาจจะไม่เป็นไรไง
แล้วจากลักษณะของมันแล้วเนี่ยค่ะถ้าเกิดไม่ติดไอ้ตรงที่มันปั๊มวันที่ตรงนี้ก็คงจะปลอดภัยนะคะ
อ๋อมันมี
มันมีที่ปั๊ม
วันที่หมดอายุเหรอ
ไหน ไม่ใช่เขาเหมือนเป็น lot number อ่ะ
วันที่ผลิตอะค่ะ
น่าจะเป็นวันที่ผลิตงั้นก็รู้แล้วนะคะว่าของ original กับของที่ทำเลียนแบบเป็นยังไงอ่ะโอเค
เปรียบเทียบกันเป็นไง มาค่ะ งั้นก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็สวัสดีค่ะบ๊ายบายอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย